เอาทีมบอกว่าอย่า
ไม่รู้มันอดใจไม่ไหวฮะ
วิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวทีมงานเข้าไปรับ
<laughs> อดใจไม่ไหว เลยครับผมสุดท้ายเป็นมูลาดป่าครับเป็นซี่ มูลาดป่าเวเลส roam นะครับแล้วก็เป็นเรียมะ offlane นะครับ
ว้าว เอาแล้วนะครับจังหวะท่ายากจากด้านขวาถ้าต่อเนื่องได้ครับก็มีสิทธิ์ได้เกมนี้ในขณะที่ด้านซ้าย BACON TIME ดู standard แบบชัดเจนเห็นแผนแบบ ตรงๆอ่ะไม่ได้มีอ้อมค้อมอะไรยิงให้เจ็บก่อนแล้วตามไปปิดสกอร์นะครับโดยทูเลน
ครับ
หรือว่าตัวของเอเลนดอร์
ครับจริงๆดับตัวของเรียวมะไปเลน dark มีก็มีเหตุผลอยู่แหละนะก็คือไม่อยากให้ตัวของยีน่าออกไปเดินออกเลนบ่อยๆนะเพราะบางทีมูหลาดห้ามไม่ได้นะมูหลาดนี่ห้ามไม่ได้จริงๆนะใครจะเดินออกไปนี่ออกไปได้เลยนะครับมูหลาดนี่ไม่ได้มีหน้าที่ไปหยุดยั้งใครนะครับ
มีหน้าที่รอจนกว่าจะมีของและปาด Dimension Slash ให้เขากลัว
ใช่ รอให้เลนแหละ
ถ้าเกิดว่าปาดและเขาไม่กลัวและเขาวิ่งใส่และรอดักล่างซ้ายนี่จบเลยนะ
อยู่ไม่ได้นะ
และผมมั่นใจเลยว่าสิ่งที่หมูหวานจะทำคือไม่ได้ยิงล่างต้นไปยิงดักล่างซ้าย
น่า
และก็ตัวของเซริเนียลเนี่ยมันมีความได้เปรียบตรงที่ว่ามันมองเห็นเลยว่าล่างซ้ายอยู่ตรงไหน
ครับแล้วก็โอ้เอเลสมาเป็น Sacred Protection นะครับไม่ใช่ Holy Summoner นะแต่ว่าเกมนี้อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้
ครับ
Holy Summoner ก็ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดจะมาเล่นยัดหน้าจริงๆแล้วถ้ามีการแลก damage ต่อ damage เนี่ย Sacred Protection ก็ดูช่วยได้เยอะเหมือนกัน นะครับ
แล้วฝั่งตรงข้ามดูชัดเจนในการที่จะพุ่งเข้ามาด้วยยีน่าเซเนียล
ครับผม
นี่ครับว่าจะเป็นอย่างไร เอาแล้วนะ
ส่วน RP ก็มาเป็น Elite Cycle นะเพราะฝั่งเอาตรงอย่างที่บอกเกมนี้ไม่ค่อยมีแทงค์นะครับไม่ค่อยมีแทงค์มี damage กันอย่างเดียวนะครับ
ใส่กันสุดแล้วครับคือถ้าเกิดว่าจะใส่แล้วได้เปรียบก็น่าจะเป็นฝั่ง
จน
BACON TIME ก่อน
ใช่แล้วก็อย่างที่เห็นครับ RP ก็ยังเป็น Elite Cycle เลยนะครับ Holy Summoner ไม่ได้ใช้นะครับ ไม่จำเป็นครับผม
นี่
เกมนี้มีแต่ damage ครับ
มาวิ่งกันนะครับวิ่งไปด้วยกันนะครับ BACON TIME ได้เปรียบมากๆในซีรีส์นี้แล้วนะฮะ
โอ้ยดึงเล่น
ดูครับยิงใส่หนึ่งทีนะครับมีแอบมายิงอย่างหมูหวานครับก็แอบแม่นอยู่เหมือนเดิม
ครับผมแน่นอนว่า draft นี้ซีเนียลจะดูค่อนข้างที่จะเล่นยากหน่อยนะครับเพราะว่าเจอเวเลส roam นะครับเป็นอลิตัวฉกาจเลยนะครับ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ
นี่จะมาตัดครับหนึ่งหลุมของฝั่งตรงข้ามแต่ไอปโปเหมือนจะไม่อยากเล่นด้วย
ผมหนีเลยครับ
ตัดเหมือนกันนะครับ
หนีไปตัดฝั่งอื่นนะไม่กันนะครับแต่ว่าตัดคืนเหมือนกันครับ
โอ้เอเลสครับไปยิงครับจะแย่งหลุมอาร์มพีมาแต่ไม่สำเร็จนะเมื่อกี้
ครับผม เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห ขึ้นมา
win rate 100%
ถ้าหมูหวานเห็นบอกเลยว่ากดดันโคตร
อย่าให้รู้นะ
แต่ก็แอบเป็นความมั่นใจของเขานะ
มั่นใจแหละ
ที่หยิบมาปุ๊บเอ้ยผมยังไม่แพ้เลย
แล้วอยากจะคงสถิตินี้ไว้ต่อไป
นั่นแหละฮะ ถ้าคงสถิตินี้ได้แสดงว่าเขาจะผ่านเข้าสู่รอบ grand final ทันที
ครับปล่อยเอลสู1-1กับคาเฟนี่นะครับผมแน่นอนว่าเอลสูผมว่าค่อนข้างที่จะสบายแต่ว่าต้องระวังนิดนึงว่าคาเฟนี่เกมนี้ที่บอกเป็น Sacred Protection นะครับพร้อมจะยืน trade ยัดหน้าใส่เอลสูเหมือนกันนะครับ
นี่แต่เอลสูยิงแรงนะไปยิงมั่วซั่วช่วงแรกกับเขาไม่ได้นะฮะ
ต้องระวังนะ
และดูออกของมายิงเร็วด้วย
ครับแล้วก็การทำแบบนี้ทำให้ตัวของเซเนียลเต่าเอ็กมีอิสระนะไปเดินกับเพื่อนได้เลยนะครับไม่ต้องมาเฝ้าเลนใส่เอลสูนะ
มากี้ครับรองเท้ากรอบมาก่อนเลยฮะ
ครับแล้วเซเนียลก็จะไปเล่นรอบตัวกับทูเลนรอบตัวกับเอเลนดอร์นะครับไม่ได้มาเฝ้าข้างล่างมากนักนะครับ
เอาแล้ว ถ้าดูจากได้เปรียบเสียเปรียบก็ต้องยอมรับว่าเบคอนเรียกตัวมาได้เปรียบกว่าครับเงื่อนไขน้อยครับเล่นง่าย
ครับ KFC Talon ต้องใช้เวลาพอสมควรประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าต้องพยายามจี้ใส่เซเนียลด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ
มาตรงนี้ครับ
นะแลก objective กันครับ
ใช่ครับ
เบคอนไทม์คงไม่ได้ยุ่งอะไรนะครับข้างล่าง
ปล่อยทิ้งไว้แต่ว่าเรียกคนมาคุมโซนเยอะนะทารอน
ครับผม
อุ้ย
เฮ้ย
แหมมีเสียงมาก็จิ้ว
เสียงดังตึ๊บนะ skin นี่เสียงมันยิงมันแน่นดีฮะดังตึ๊บ
นี่ฮะและซีเนีย skin นี้นี่ก็สีเขียวครับลงมามีเสียวอ่ะ
ครับผม นะ
โอ้เราตรงกลางคิมเซครับไปกระโดดใส่ไอปอสโปครับตรงนั้นครับกดคาราซึมมาเช็คทันทีครับว่ามีใครมาช่วยคิมไหม
เจ็บมากนะไอ้ว่าปอเสีย flicker นะครับน่ะ เสีย flicker ไปเลยครับเจอทูเลนดักไปดอกหนึ่งครับ
ใช่ครับเกือบตายด้วยครับโอ้ยิงสุดระยะ
คือต้องบอกเขาพอเป็นมูลาดป่าเขาช่วยอะไรเพื่อนไม่ค่อยได้ด้วยนะต้องฟาร์มอย่างเดียวครับ
ใช่ครับ จะไปกดดัน Dimension Slash มั่วซั่วก็อาจจะโดนสวนเองด้วยฮะ
ครับไม่ใช่เวลาเขาต้องฟาร์มครับผม
นี่ครับพอมี stack Thunderclap ครบนี่ถ้าโดนเต็มๆชุด Thunderburst ทีเดียวมูราดสิ้นได้นะถ้าไม่ได้เก็บ Time Surge ไว้
ครับเพราะว่าจริงๆมูลาดก็ไม่ค่อยชอบทูเลนเท่าไหร่ด้วยนะ Thunderclap มันโดนตัวเลยนะครับแล้วมันเป็น patch เก่านะมันยังไกลอยู่นะครับ
เอ้ยยิงแน่นๆไปหนึ่งทีครับและเวฟเวนการ์ดตรงนี้ครับ สกิดป้อมไปหนึ่งดอกและโทนี่กระโดดใส่ตัวของหมูหวานครับต้องกดดิสเกตหนีครับคูซิเลตอัลติเมทครับแต่ว่าหมูหวานหนีไปแล้ว
อุ้ย ครับหนีได้โดยที่อุ้ย
ด้านบนด้านบน
นะไปหนึ่งหลุมครับหนีได้โดยไม่ต้องใช้ flick ไม่ต้องใช้ flicker ด้วยนะครับดิสเกตออกไป
ด้านล่างด้านล่างครับ นี่จ้องกันอยู่ครับตัวของโทนี่
ดูอยากนะแบบอยากเล่นกระแทกใส่นะครับเนี่ยมองหน้าจะเอาครับ
เล่นทั้งที่ไม่ใช่เวลา timing ของตัวเองนะ
แต่ต้องทำแหละนะต้องทำไว้นะ
ต้องขู่เขาบ้างครับไปตั้งรับอย่างเดียวครับดูจะลำบากและนี่ครับโดน skill ฟรีจากทูเลนครับโทนี่
ครับเดินแวะมาต่อไปต่อมาแหละนะครับทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างฟาร์มครับ แต่ผมแอบมองว่า speed ในการฟาร์มของมันก็ทำในการเคลียร์ป่าจะไวมากนะครับและช่วงกลางเกม KFC Talon จะช้ากว่านะครับ ถึงช้ากว่าแหละนะมันก็ตามน่าจะถึงก่อนนะครับเพราะว่าเคลียร์ป่ากันไวจัดเลยนะเป็นเอนดอร์ทูเลนครับเคลียร์ไวมากนะครับ
ครับ แต่ตัวที่มาผมแบบตรงๆกับ fighter นี่เล่นยากด้วยครับกับเอนดอร์
ครับแล้วมูลาดช่วงแรกๆมันจะช้าๆอยู่นะครับ รอเกมนิ่งๆครับ
มา ไม่โดน
ดึงจังหวะไปครับดูก็ไม่ได้เล่นฝืนเลยนะเหยียบครับผม
อุ้ยนี่กระโดดใส่เลยครับอยากจะยิงใช่ไหมครับโอ้แต่โทนี่กระโดดแรกมาเยอะและเอเลสจะไปบังให้โทนี่ไม่ได้ครับเมื่อกี้โดนเต็มๆ
อุ้ย เจ็บจัดเลยครับหาจังหวะ skill สวนได้ดีนะครับเหมือนรู้เหลี่ยมแล้วว่ายังไงเวเลสก็อยากเหยียบก่อนนะครับเหยียบก่อนเสร็จปุ๊บทำ damage ไม่ได้ครับก็ trade สั้นดอกหนึ่งแล้วก็เดินออกเลยนะครับ
เรียกว่าย่อรอเลยอะ
ใช่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามมันก็เหยียบใส่ครับ
โอ้แล้วเป็นช่วงเวลา4 นาทีด้วยครับ
นั่นแหละไม่สวยเลยครับ
โอ้แล้วโทนี่ต้องกลับบ้านใน regen เลือดแบบนี้นี่เอลสุยิงป้อมหนักหน่วงครับพยายามจะฟูซิเลตครับเคลียร์ creep ออกไปครับแต่ว่าเลือดป้อมก็เสียไปจะหมดแล้วขออีกหนึ่งดอกปั๊บเสียสิ่งก่อสร้างด้านล่างไปแล้วทารอน
โอ้โหฮะเจออาการทันทีครับเหมือนจะจดจ้องจังหวะในการอยากเล่นมากๆของเวเลสได้นะครับแล้วพอเล่นใส่ก็เหมือนติดกับดักไปเลยครับเบคอนไทม์เล่นได้ดีอีกครั้งในช่วงต้นเกมครับ แล้วก็พอป้อมล่างแตกไวครับภัยธรรมชาติถาโถมไปหา ATNC อีกนะครับ
มาแล้ว
ดันไปแล้วครับข้างบน
โอ้เกมที่ควรจะทรงๆไว้ได้แต่ด้วยตัวฮีโร่มันกันยากจริงๆอะ
ครับมันอยากจะเล่นช่วงแรกหน่อยแหละไม่อยากเล่นนิ่งๆเฉยๆนะหาความได้เปรียบแต่ว่ามันกลายเป็นความเสียเปรียบนะครับ
นี่ยังไม่ได้เห็นเต่าเอ็กใช้ Adjust Fender เลยนะครับ
คือง่ายๆว่าไม่ได้กดดันอะไรเซเนียลขนาดนั้น
มาตรงนี้ครับโอ้โหคิมเซนเซครับโดนไปเยอะก็จริงครับแต่ว่าเต่าเอ็กยังเหนียวอยู่ครับ
ครับเจ็บแต่ไม่ตายนะ
วาร์ปยังไม่ใช้
เจ็บแต่ไม่ตายนะ
โอ้แล้วมาคุมดาร์คสเลเยอร์ได้ด้วยครับเก็บด้วยความรวดเร็วครับโดยคิมเซนเซ
ครับแต่ว่าถึงจะเสียป้อมอย่างไรนะการเงินของเอเรสยังไม่ได้แย่นะครับถึงแม้ว่าจะอยู่คนเดียวบ่อยๆนะครับนี่โทนี่มาแจมๆบ้านแล้ว
โอ้ first blood ครับเกิดจากหมูหวานครับไปยิงเก็บไอป๊อตโปหน้าตาเฉยครับ
first blood ครับ โอ้โหในพุ่มเลยนี่ใช่ไหมในพุ่มเลยครับ
ใช่ครับนี่ฮะ นี่เหตุการณ์ครับยังสดๆร้อนๆครับอยู่ในหญ้าตรงนั้นและดูครับพยายามจะเคลียร์ด้านบนแต่โดนหลอดไปครึ่งหลอดนะครับแต่ข้างล่างครับไอเดอร์มาหาตัวอมันพีทันทีครับ
หาเล่นใส่ก็เล่นไม่ง่ายด้วยนะครับกลายว่าต้องรอเวลากันต่อไปครับ
ปากแน่นๆ
เนี่ยเหมือนเดิมครับเวเลสพอไม่ได้มีหาที่เล่นไม่ได้ครับว่าจะโดนแหย่โดนตอดไปงี้นะครับ
นี่ครับจะเคลียร์แต่ละครั้งมันก็แลกมาด้วย damage ครับ
โดนไปครึ่งหลอด
ฝั่งตรงข้าม
ครับ เนี่ยพยายามเจาะบนแล้วครับพยายามดีบใส่ด้านบนแล้วก็ปล่อยยีน่าไปเล่นข้างล่างแล้วนะครับ ค่อยๆเล่นกัดกินพื้นที่ไปเรื่อยนะครับสำหรับทางเบคอนไทม์ค่อยๆดีบนะ
โอ้และยีน่าเล่นสบายด้วยนะครับเกมนี้
ค่อยๆดีบ ใช่ครับ map กว้างๆครับข้างล่างทำป้อมแตกไปแล้วเรียบร้อยครับยีน่าฟาร์มสบายไปอีกครับ เดี๋ยวจะบอกยีน่าตัวนี้ยังเป็นระเบิดเวลาช่วงต้นช่วงท้ายเกมด้วยนะครับของทางเคฟซีทารอนนะครับ
อ้อมสวยๆเอเลสยืนไม่ได้นะฮะเอาแล้วก็ใช้ดิสเกตไปหมูหวานเข้าป้อมครับเมื่อกี้จะหลบดิสเกต
แต่ไปเข้าระยะแต่ไม่เป็นไรครับตรงกลางครับตรงกลาง
เอ้ยหลบ และเอากลางครับมา skill ครับมาตรงนี้เลือดใครเหลือน้อยครับเป็น NTC ครับโทนี่หายไปครึ่งหลอดกว่าแล้วโทนี่ครับมีเพื่อนมาช่วยบังครับหมูพีเมื่อกี้หลบมัวตัวโทนี่อาจตายได้เลยนะฮะ
ครับพยายามจะไปทำใส่ตรงกลางนะครับแล้วตี tower ไปด้วยได้มาไม่เยอะมากนะครับ
เมื่อกี้บอกนะดิสเกตหลบครับโอ้โห้
โอ ย
นะครับ ultimate นะครับของปีแล้วเรียบร้อยครับอย่างแม่นครับหมูโอ้โหหมูหวานยิงหมูพี
โอ้ โอ้ my god โอ้โหหมูยิงหมู
นี่ครับหมูยิงหมูครับแต่หมูที่เหนือกว่าครับเก็บคิวไปได้
หมูยิงหมูหมูที่แข็งแกร่งกว่าคือหมูที่แข็งแรง
ตายแล้วครับ และดูครับอัมมอนพีครับมาตรงนี้ครับมีพีพีเหมือนกันครับด้านขวาโทนี่ครับเนี่ยเล็งที่อัมมอนพีครับมา
เฮ้ย
skill ใส่ยกด้วยดีไวไลท์ครับพยายามจะหนีอลิเซนเดอร์ตามมาครับมากี้เอเลสเข้ามายิงง่ายๆ
โอ้ประคองกันออกได้ด้วยนะครับแล้วด้านบนได้ space ฟรีครับโอ้โหเป็นขั้นทำ มาดีจัดๆเลยครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหส่งมาแบบนี้นี่บอกเลยว่าเกมนี้เขาได้เปรียบมากๆ
เนี่ยบังคับให้ KFC ตอนต้องกรุ๊ปแล้วครับต้องกรุ๊ปเล่นสักที่แล้วครับ
เต่าเอกครับยืนแบบหน้าตาเฉยแล้วก็โดดหนีออกไปครับโทนี่ครับพยายามจะตามต่อครับ ultimate มาตรงนี้แล้วโทนี่กำลังจะตายเรียบร้อยครับเป็นอามันพีครับเก็บโทนี่มาจนได้เอเลสอยู่กลางวงล้อมและข้างหลังครับสังเกตที่หมูหวานครับยิงอัดแน่นๆครับแล้วเป็นเต่าเอกเก็บเอเลสมาโอ้แล้วป้อมกลางเสียแล้วยิงไปจังหวะนี้ครับโอ้ไอ้ปะโปเสียวเลย
ตายนะ อุ้ย แต่ยังไม่ตายครับสำหรับทางตัวของหมูหวานนะครับมีหมูพีพยายามจะเข้ามานะครับ รถด้านล่างก็ได้ป้อมอีกครับโอ้โหสถานการณ์ตอนนี้ BACON TIME ดูดีมากๆเลยในหลายเรื่องนะครับ
โอ้โห
คือผมไม่แน่ใจว่า scaling ที่ KFC Talon อยากได้มันจะมาถึงหรือเปล่านะครับ
ถ้าจะไม่พูดก็ไม่ได้ว่าเกมนี้เนี่ยโอกาสที่ Bacon Time จะเก็บได้มีสูงมากนะ
ใช่ครับหลายอย่างดูเป็นใจมากๆนะครับเพราะว่าเอเลนดอร์ก็สบายนะครับหลายๆอย่างดูดียีน่าก็สบายครับซีเนียก็ไม่ได้โดนกดดันครับผมเรียกว่าไม่มีอะไรไปตามแผนที่ KFC Talon ได้วางไว้เลยฮะ
โอ้แล้วหมูหวานกับ 100% ของเขาดูใจเย็นมากๆเมื่อกี้นี่เขาไม่ได้โผล่มาก่อนเลยนะ
ดูเน้นนะ
ให้เอเลสแบบโผล่มาไปยิงหรือใช้ skill ใส่คนอื่นก่อนแล้วค่อยโผล่แทนครับ
ดูเน้นจัดๆครับผมแล้วมังกรตรงนี้ครับ
ทีมเซนเต้ครับจะแยกจริงเหรอครับแล้วยิงไปอุ้ยหวาดเสียวหวาดเสียวนะโอ้หมูหวานแต่ละดอกครับ
นะ เมื่อกี้ดีที่มันโดนมังกรไม่ได้โดนคนนะครับ โดนคนหมูพีอาจจะแตกได้นะครับ
นั่นเลยครับ และมูราดที่รอเลดเก็บและข้างบนไปไล่เก็บเอเลสครับอาร์พีครับตัวเองตายก็จริงครับเอเลสซิเคิลมีไหมครับแต่เหมือนจะยังไม่อยากใช้
โอ้ย นั่นแหละครับไม่เป็นไรครับได้แลกกันไปครับแล้วมีตัวเวฟแวนการ์ดครับเล่นต่อครับ
หมาตรงกลางครับแล้วโดนไปก่อนครับคันซิมมาครับพยายามจะเบรกตรงนี้แล้วมากี้กำลังจะตายครับยังกระโดดหนีรอดออกไปได้ครับโอ้มากี้
อุ้ย มือไวจริงๆครับไม่ตายด้วยนะครับ โอ้แล้วทางตัวของ KFC Talon ครับเหลือกันแค่นี้ครับ ตรงกลางนี่จะยังไงก็มีโอกาสได้ tower เหมือนกันครับมีตัว Dark Slayer อยู่ครับ
โอ้และหมูพีครับต้องการเก็บ stack เพื่อ Dimension Slash ครับและด้านขวา NTC ครับไปแทงใส่คิมเซนเซครับหมูหวานครับโดน Dimension Slash ไล่มาครับ NTC จะพยายามตามต่อแต่ว่าเต่าเอ็กมา save ไว้โอ้และคิมครับได้โอ้ยห้มูหวานเอาอีกแล้วเก็บ
โอ
NTC อย่างแม่นโอ้ไม่รู้จะหาคำบรรยายและคำบรรยายใดๆมาให้เขาเลยฮะ
โอ้จังหวะเมื่อกี้ครับโทนี่พยายามจะเข้าไปเหยียบแล้วเซตจังหวะแต่ skill มันไม่โดนนะ พอไม่โดนเสร็จปุ๊บเจาะจังหวะนั้นแล้วเล่นต่อเลยครับเป็นซี่
โอ้เน้นๆนะคนมันจะมานะครับ โอ้มันหยุดยั้งไม่ได้จริงๆ
เกมมาดีจัดเลยครับเพราะว่าตอนนี้หมูหวานกลายเป็นตัวอันตรายไปแล้วครับ
โอ้และพลังในการ wave clear ของทารอนครับต้องพึ่งไอบอสโปสูงมากครับแต่มันชัดสแลมมาตรงนี้ครับถอยทันทีครับไม่ยอมเจ็บฟรีง่ายๆ
เมื่อกี้ผมชอบในความเลเซอร์หลอกกันนะ <laughs> แบบหลอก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 
โอ้โหยิง
ล่อมูหลาดครับผม เหมือนไฟฉายย่อล่อแมวอ่ะเลเซอร์ล่อแมว
นะครับ นี่ครับไม่รู้ว่าแมวจะร้องเหงาครับหรือร้องเหมียว
เหงาแหละ มาจังหวะเหงาเหงา
ปึ๊บเปล่งไปอัดที่เอเลส
โอ้ ย
2003ครับโอ้โหและคิมเตมาต่อทันทีครับดีว่ายังมีเกราะนะฮะ
โอ้ยโอ้ย ใช่ครับถึงต้องมี Sacred Protection ครับไม่งั้นตายครับ
นั่นแหละครับและโทนี่ขึ้นมาครับตรงนี้ครับต้องกดล้างตัวเองแล้วดูดิครับ skill ที่ทิ้งไว้ครับผมหมูหวาน
โอ้
Dimension Slash มาครับตรงนี้กดดันใส่มากี้แต่ว่าป้อมกลางครับโดนเข้ามาจากอาร์มันพีครับแล้วพยายามจะยิงเก็บสิ่งก่อสร้างครับแล้วเหลือเลือดนิดเดียว500เท่านั้นแต่คนจะตายกลายเป็นตัวของครับโอ้
โห
NTNC
ใช่ครับป้อมเกือบแตกแล้วเมื่อกี้ step เอามันพีดีมากนะครับจังหวะการผีเสื้อนะครับรีด damage ใส่ป้อมไปถึงขีดสุดเลยครับ
โอ้โหตอนนี้เหลือแค่ขึ้นบ้านแล้วเบคอนไทม์ โอ้โหจังหวะตรงนี้และเกี่ยวมา1-3แอนติเซนเดอร์ไหวไม่ไหวไม่ไหวครับแล้วลงมาครับตายก่อนครับเอามันพี
จังหวะสวยๆมาแล้วครับ KFC Talon ครับยังเจอจังหวะในการลงโทษในตัวที่เล่นเยอะได้อยู่นะครับ
ยังดักได้อยู่ครับ
ใช่ครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยขอให้เกมมันไประยะเวลานานๆครับแล้วมูลาตอนนี้ดาบแดงกำลังจะมานะครับเบคอนไทม์ไม่ได้ชนะได้เสร็จสับนะครับเพราะว่าตัวของ KFC Talon ยังได้ฟาร์มอยู่บ้างครับ
และพลังในการกันบ้านครับก็เผลอไม่ได้นะครับแต่มันเชอร์แลนด์มาแต่ละทีของหมูพีนี่กดดันนะครับแนวหลังฝั่งเบคอนไทม์ได้อยู่
ใช่เลยครับ
นี่ครับยิงอัดเข้าไปครับหมูหวานพยายามจะตั้ง scope ครับแล้วก็ไปเกี่ยวครับใส่ตัวของ NTC จะตายเอาครับแล้วมีเผา
โอ้
NTC จะตายครับแต่ยังรอดไม่ได้
โอ้เกือบตายครับ
และคาไตซึมครับมาเช็คตรงนี้ครับและข้างหน้าครับแอนติเดอร์มา save ตัวของมากกี้แต่ว่าไปเก็บหมูพีได้และวิ่งไปต่อทันทีครับและโทนี่ครับโดนไปหนึ่งตัวจากเสาเอ็ก
อุ้ย โอ้จังหวะปาด damage ในการ burst ครับบอกเลยว่าตัวบางๆนี่โดนก็ไปหน้าสั่นเลยครับคุณผู้ชม damage แรงมากจริงๆครับแล้วตอนนี้ก็เก็บ Dark Slayer ไปด้วยนะครับไม่น่าพลาดโอกาสในการคุม map เพิ่มเติมมาอยู่ในมือของ BACON TIME เลยครับ
โอ้โหหรือว่า Dark Slayer ตัวนี้ครับจะเป็นตัวพาเขาเข้าสู่ grand final ฮะ เคลียร์ปล่อยที่ด้านบนแล้วครับฝั่งของเบคอนไทม์
นะมาต่อยาวๆแล้วครับตรงนี้โอ้โห
ยิงฟรีนี่ไม่รอ creep ครับและมากดดันป้อมกลางครับเสร็จปุ๊บมาจังหวะนี้ครับคุมโซนด้านบน
ครับไหลต่อครับไหลต่อครับไปต่อทางด้านบนครับโอ้แล้วนี่ก็ยิงจังเลย
นะครับยิงไม่หยุดสักทีแล้วดูคิมเซนเซครับช่วยยิงไปด้วยครับ NTC หายไปครึ่งหลอดครับและยังไม่ได้มีโอกาสแม้แต่การป้อมเลยครับทารอนเสียป้อมบนไปแล้ว
เวทีซี โดนโป๊กไม่หยุดเลยครับจากเอลสุกับทูเลนนะครับยืนกันไม่เป็นระบบเลยครับไม่ได้เลยครับ damage แรงเกินครับ
โอ้ถ้าดูจากตรงนี้นี่โอกาสแพ้มีน้อยมากเลยนะครับเบคอนไทม์
ครับ แล้วต้องบอกว่าตัว dive ของ KFC Talon ไม่ได้ dive ด้วยตัวครับใช้ skill ในการโซนมากกว่าครับพอ dive ไม่ได้เสร็จปุ๊บข้างหลังเล่นกันมันเลยครับเพราะแถวหน้ายืนค้ำกันสบายฮะ
โอ้ทารอนจะเล่นได้ครับเบคอนไทม์ต้องพลาดอย่างมหันต์เลยนะฮะหรือว่าการเข้าไปของเต่าเอ็กแล้วไปตายฟรีและดูนี่ damage ฟรีครับจากคิมเซนเซ
โอ้โห เวเลสไม่ถูกใจสิ่งนี้เลยครับไฟยังไม่ทันเข้าเลยครับผม
นี่ครับนี่ยังไม่รวมตัวของหมูหวานครับที่ยิงอัดเอเลสหายไปแล้วครึ่งหลอดโอ้เลือดเด้งมาจะทันหรือเปล่าแล้วดูครับการโจมตีอย่างต่อเนื่อง
โอ้ย
NTC จะตายเอาคันซิมมาขวางไว้จังหวะนี้ครับเบคอนไทม์พยายามจะปิดให้ได้โทนี่มีเพื่อนมาช่วยบังครับเลยไม่โดน Thunderburst จากคิมเซนเซ
ครับเวฟกลางก็ดันไปแล้วด้วยครับโอ้โห
โอ้โหแน่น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 อันนี้เขา auto lock หัวหรือเปล่าครับ skill มันลงตัวฮีโร่หรือไม่ครับหมูหวาน
โดนทุกเม็ดโอ้ย
นี่ดูดิ โอ้โหก็บอกว่าแล้วไปครับตรงนี้กำลังจะตายมีกดแข็งครับแอนซิเดอร์มา
เฮ้ย
save หมูหวานทันทีครับเต่าเอ็กอุ้ยหวาดเสียวแต่3
โอ้
3 3 4ครับหมูหวานเก็บหมูพี่อีกครั้ง
โอ้โหหมูกินหมูอีกแล้วครับในจังหวะนี้จะแม่นไปไหนครับผมจะกระเปิดโปรฮะ pro player
อันนี้นี่ไม่ได้หมูที่แข็งแกร่งอันนี้เป็นหมูที่ไกลกว่า
โอ้โหหมูที่แม่นยำเฮ้ยคาริซึม
เอ้ยแล้วมาจังหวะเกี่ยวครับคิมเซนเซโทนี่ครับหวาดเสียวเหลือเกิน
โอ้มักจะไปโดนช็อตสำคัญตลอดเลยครับอะไรครับเนี่ย
โอ้โดนบีบมาทุกทางครับทารอนครับ
ประเด็นเลยคือคนข้างหลังเดินไปยืนไปยืนมาจะวูบเอาครับเพราะอย่างที่บอกเกมนี้ทาง KFC Talon ก็ไม่ได้ draft มาเป็นตัวแทงค์ด้วยครับแต่เป็น fighter ครับที่ไม่ได้หนาอะไรขนาดนั้นนะครับ
และข้างหน้าก็ไม่อยากรับ damage ข้างหลังก็เช่นกันครับและยิ่งข้างหลังด้วยครับโดนไปที1เม็ดเน้นๆนี่ต้องรีกลับบ้านแน่ๆ
เม็ดแรกไม่เป็นไรนะเม็ดต่อไปอาจเข้าโรงพยาบาลนะ
โอ้โห เจ็บปวดสุดร้าว
มันแรงเกิน
มันเจ็บช้ำ
ครับแล้วไปยืนเล่นข้างหน้าก็ไม่ได้ง่ายๆด้วยนะครับ
ตอนนี้ครับคุมโซนกันต่อครับไปเข้าทางครับอีกประมาณไม่ถึงนาทีครับกอสเลเยอร์จะเกิด
ดูครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไดมันชุสแลดครับเอาบูบัฟก่อนครับและโทนี่ครับโอ้ยจะออกไปเคลียร์
โอ้โห
creep แต่ละครั้งนี่ราคาที่ต้องจ่ายเป็นเลือดครับที่ต้องเดินผ่านไปกับกระสุนของหมูหวาน
โอ้ย ครับทีนี้ชอบเลยครับฝั่งตรงข้ามดับ damage เยอะๆแล้วเอลสุเล่นฟรีครับ
และพอไม่กล้าเข้านี่เปิดโอกาสนะครับให้ฝั่งตรงข้ามเลยฮะ
ครับแล้วจริงไอ้ป๊อตโปมี damage นะเบนซี่แต่ว่าเขาไม่ได้ยืนออกมาข้างหน้าเลยครับ ยืนยากครับ
โอ้แล้วดูครับเดินผ่านต้องเดินผ่าน Sentinel แล้วจะไปเคลียร์ไปยืนตรงนั้นหลายๆวินาทีก็เสียเลือดฟรีครับ
ครับผม ตอนนี้ถ้าจะได้ลุ้นคือต้องได้หาตัวสำคัญให้ได้ครับอย่าปล่อยให้ทาง BACON TIME ได้ตั้งโซนเล่นนะครับ
เอาเลยครับ หรือว่า God Slayer ตัวนี้จะเป็นตัวตัดสินครับว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบ grand final หรือจะมียื้อกันต่อและโทนี่ครับก็มาปั่นครับกดกระโดดหนีออกไปและพยายามจะเกี่ยวครับใส่หมูหวานแต่ไม่สำเร็จครับตรงนี้และกลายเป็นว่ามาร์กี้รำอยู่กลางวงครับโดนสวนกลับมาจากทางฝั่งทารอนครับแต่ว่าโดนบีบ2ทางทารอนต้องกลับไปกัน
เฮ้ยฟิก
wave
ครับอันนี้ก็เล่นเป็นระเบียบนะครับผมถ้าเล่นต่อไปอาจจะอันตรายได้ครับเมื่อกี้มาร์กี้รับไปเยอะอยู่เหมือนกันครับในขณะที่ด้านบน KFC Talon พยายามจะไดเข้ามาใส่เหมือนกันนะครับเลยต้องเบรกไปก่อนแต่ว่านี่ครับมีคนร่อยครับกอสเซเยอร์ครับ
เรียกว่าขอแค่นะครับขอแค่มีคนยืนไปทำ damage ให้ได้ก่อนของ
โอ้
Bacon Time ก็เล่นสบายเลยฮะ
แล้วนี่ไง2 carry ไงไวจัดเลยครับตีกอสเซเยอร์นี่ฮะเอเลนดอร์สาเหตุที่คนไม่อยากไปปล่อยฮะ มันเคลียร์ไวแบบละลายเป็นวุ้นเลยครับกอสเซเยอร์นี่
เอาเลยครับ ตัวนี้เลยครับ
โอ้
โอ้ถ้าจะปล่อยก็เหลือแค่เลนล่างเลยครับ
วัดแล้วครับ
นี่มาแล้วครับเปิดที่เลนล่างครับ
ครับ ครับแต่ว่าตอนนี้ครับ KFC Talon ยังมีเก็บมาฟอสไปอยู่3คนนะครับต้องวัดไฟหน้าเลยครับเบนซี่ครับต้องวัดแล้วครับ
โอ้โหถ้าให้ผมดูนี่อาจจะเป็นไฟสุดท้ายนะครับของเกมนี้ God Slayer ขึ้นหน้าบ้านเมื่อไหร่โอกาสที่จะยิงของหมูหวานจะเพิ่มขึ้นทันทีครับเพราะฉะนั้นทารอนต้องดักกลางทางก่อน
โอ้มาแต่จัด
โอ้แล้วดูดิดูการคุมโซนของ Bacon Time ครับแต่ว่าเต่าเอ็กครับบาดเจ็บอยู่พอสมควรคาตาลิซึมมาเช็คครับตรงนี้สำหรับไอป๊อปโปนะครับโอ้โหภาวะหกด้านข้วาและบลูหมูพี่เจอหมูหวานอีกแล้ว
โอ ย ยิงดักคนเคลียร์คีปโอ
นี่ดูดิครับเกือบตายแล้วก็สเลเยอร์เข้าขวาครับตอนนี้เข้าขวาผ่านตลอดใครว่าซ้ายครับโอ้โหนะครับซ้ายมาลายขวาตลอดครับแล้วดูครับยิงไปครับเก็บป้อมสุดท้ายครับด้านขวาได้และกำลังจะขึ้นบ้านไปเพื่อไปต่อครับสำหรับฝั่งของเบคอนไทม์ไอป๊อปโปตายครับตัวกันไม่มีครับและตอนนี้ครับก็สเลเยอร์ยังไปอยู่หน้าบ้านและอามันพีเก็บอีกหนึ่งตัวครับและไม่เหลือใครกันด้วยครับแม้ไอเลสครับจะมีเกิดก็จริงครับแต่ว่าเป็นเกิดสุดท้ายของเขาจริงๆและแน่นอนครับทีมแรกที่ผ่านเข้าสู่
้ ย ไอ้ปอตาย
grand final ได้แก่ทีมเบคอนไทม์
เข้ารอบ